วรุตรุ่งขำพร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะ คุณแชมป์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสลินรัตน์ครับ
มาดูกันหน่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราดูมุมมองวันนี้สำหรับทองคำมีปัจจัยไหนที่น่าสนใจบ้างคะที่ต้องตามกันต่อค่ะคุณแชมป์
ครับในส่วนของตัว สกุลเงินดิจิตอลนะครับโดยเฉพาะบิตคอยน์ครับ
ค่ะ อืม
ที่ เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาครับก็มาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่เริ่มสร้างแรงกดดันสลับ กลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ต้องบอกว่าคุณ อีลอน มัสก์เหมือนจะมีการส่งสัญญาณหรือส่งสัญญาณบางอย่าง
อือฮึ
ในส่วนของการเข้ามาปั่นในส่วนของตัวราคาบิตคอยน์นะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขาเองก็ บอกว่าเทสลาจะ ไม่รับบิตคอยน์ในการซื้อรถยนต์แล้วก็
ใช่ค่ะ
ตัวเขาเองเนี่ยก็จะขายบิตคอยน์ออกมาเพราะว่าทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้นะ ครับคุณอีลอน มัสก์เนี่ยมีการจับมือกับคุณ ไมเคิลเซเลอร์นะครับ
ค่ะ
มีการ เข้าไปจัดตั้งในส่วนของตัว Bitcoin Mining Council หรือว่าเป็นกลุ่ม คนขุด Bitcoin สภาของคนขุด Bitcoin ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
การตั้งกลุ่มดังกล่าวขึ้นมามี การออกมาประกาศถึงการ ดำเนินการในรูปแบบของการขุด Bitcoin ใน
อืม
รูปแบบของการ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง แนวโน้มหรือสถานการณ์การที่คุณ อีลอน มัสก์เนี่ย มีการกลับเข้ามาดำเนินการ ในรูปแบบของการ จะมีการขุดบิต คอยน์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาใช้บิตคอยน์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยทำให้ทิศทางของบิตคอยน์เริ่มมีสัญญาณของการดีดตัวแล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวยังเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่ สร้างแรงกดดันสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูว่าบิตคอยน์ที่ฟื้นขึ้นมาจะขึ้นไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าส่วนหนึ่งต้องบอกว่านักลงทุนเริ่ม
ค่ะ
ระมัดระวังมากขึ้น
อืมอืม
จาก คำพูดของคุณอีลอน มัสก์นะครับ
ค่ะพูดทีนึงก็โอ้โห ไปกันใหญ่เลยนะพูดทีเหมือนคิดถึงโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันนะคุณแชมป์ <laughs> เวลาทวิตอะไรออกมาทีหนึ่งหวั่นไหว กันมากเลยอย่างบิตคอยอย่างเงี้ยลงก็ลงแรงแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อื ม
ความผันผวนของ Bitcoin ที่ถูกชี้นำโดยความเห็นของคุณอีลอน มัสก์เนี่ยครับ ทำให้หลายคนยังกล้ากลัวที่จะกลับเข้าไปลงทุนนะครับ
ค่ะ
แต่ สิ่งที่เราเห็นครับก็คือการที่ Bitcoin ฟื้นตัวขึ้นมา ไปกระตุ้นให้ตลาดหุ้น Wall Street ของสหรัฐมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นตาม ไปด้วย
ค่ะ
ก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่มองว่า น่าจะมีเม็ดเงินบางส่วนนะครับ
ค่ะ
ที่ไหลจากสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำกลับไปเก็งกำไรในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ เข้าไปเก็งกำไรในตัวสกุลเงินดิจิตอล ก็เลยยังถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจยังคงต้องเพิ่ม
ค่ะ
ต้องจับตาดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรอะครับ
ค่ะนะคะอันนี้น่า จะกดดันทองคำด้วยใช่ไหมคะณวันนี้ในส่วนของบิตคอยเอง
ใช่ครับเรายังมองว่าการ
อ่า
ฟื้นคืนชีพของ Bitcoin เนี่ย
ค่ะ
อาจจะทำให้ ทองคำเนี่ยมีสัญญาณของการชะลอตัวหรืออ่อนตัวลง แต่เราก็มองว่าประเด็นดังกล่าวไม่น่าจะกดดันทองคำ ได้ลึกมากนักนะครับ
อือฮึ
ปัจจัยที่ยังคงจะหนุนทองคำอยู่เรายังมองว่าน่าจะมาจากการที่สหรัฐเองพยายามที่ จะมีการเติมเงินหรืออัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจใน มาตรการของ American Job Plan ที่ ตอนนี้เดโมแครตกับริพับลิกันกำลังคุยและ ก็เจรจากัน เพื่อที่จะได้ข้อยุติในส่วนของวงเงินออกมานะครับ ถ้า มีเม็ดเงินถูกอัดหรือถูกเติมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ น่าจะทำให้ดอลลาร์มีสัญญาณของการอ่อน ค่าหรือมีการปรับฐานลงก็น่าจะเป็นปัจจัย
ค่ะ
ส่งผลพยุงและก็ดันในส่วนของตัวราคาทองคำ ให้มีโอกาสขยับหรือปรับตัวขึ้นไปได้ครับ
ค่ะ นะคะปัจจัยอื่นๆล่ะคะเห็นในภาพส่วนของเฟดล่ะคะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างแล้วอย่างของเฟดเองเนี่ย เห็นเฟดเขากำลังจะทำการวิจัยและพัฒนาการออกเงิน สกุลดอลลาร์ในรูปแบบดิจิตอลด้วยเหล่านี้มันมีผลต่อทองไหมคะ
มีผลเหมือนกันครับ
ค่ะ
ค เมื่อคืนนี้นะครับคุณราเอลเบอร์นาร์ดหนึ่งในผู้ว่าการของ ธนาคารกลางสหรัฐ มีการออกมาส่งสัญญาณสอดคล้องกับ
ค่ะ
คุณเจอโรมพาวเวลเลยครับว่า
ค่ะ
ตอนนี้เฟดกำลังทำการ วิจัยพัฒนาที่จะออกสกุลเงินดิจิตอลเป็นของตัวเองอยู่ นะครับ
ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าถ้า ตัวสกุลเงินดิจิตอลมีสัญญาณการ ออกมาหรือการผลิตออกมาค่อนข้างมากนะครับในระบบเศรษฐกิจ ก็จะเห็นว่าก็มีหยวนดิจิตอลแล้วก็อาจจะ มีสกุลเงินดิจิตอลที่เฟดออกด้วยแต่
ค่ะ
สกุลเงินดิจิตอลเหล่านี้ครับยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นได้รับความนิยมหรือแพร่หลายใช้กันในสาธารณะมากนักนะครับแต่เรา มองครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ากระแสมา ก็น่าจะมีตัวสกุลเงินดิจิตอลในรูปแบบต่างๆออก มานะครับต้องดูว่ากระแสเนี่ยจะได้รับ
ค่ะ
ความนิยมมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะมีแรงเข้าไปเก็งกำไร คล้ายๆกับการเก็งกำไรบิตคอยน์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีการเก็งกำไรจริงๆก็อาจ มีเม็ดเงินบางส่วนถูกไหลออกจากทองคำไปเก็งกำไรบิตคอยน์ได้เหมือนกันแต่ว่าปรากฏ
ค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดอาจจะไม่ได้ตอบรับ ในเชิงบวกแต่ว่าใช้สกุลเงินดิจิตอลในการ เป็นสื่อกลางในการซื้อสินค้า และบริการมากกว่าเราก็มองว่าปัจจัยดัง กล่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมากดดันทองคำมากนัก
ค่ะ
ซึ่งณช่วงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับพัฒนาการแล้วก็รูป
อือฮึ
แบบของตัวสกุลเงินดิจิตอลที่จะมีการ
ค่ะ
พัฒนาการในระยะถัดไปครับ
นะคะถือว่ามีผลด้วยเช่นเดียวกันตัวที่จะหนุนทองวันนี้มีปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่เราคาดการณ์ว่าจะหนุนทองได้
ครับในส่วนของ ดอลลาร์สหรัฐครับ
อืม
เรายังมองว่าแนวโน้มที่มี สัญญาณของการอ่อนค่าและปรับฐานลงนะครับ
ค่ะ
น่า จะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่น่าจะกลับเข้ามาดันให้ ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของ การ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับส่วนหนึ่ง ต้องบอกว่าถ้าเราเทียบเศรษฐกิจกันระหว่างการ ขยายตัวหรือการฟื้นตัวขึ้นของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ซึ่งมีดอลลาร์เป็นตัวแทนนะครับ
ค่ะ
กับกลุ่มเศรษฐกิจในฝั่งสหภาพยุโรปแล้วก็ฝั่งอังกฤษซึ่ง แรกๆเลยเนี่ยสหรัฐเริ่มฉีด วัคซีนเป็นกลุ่มประเทศแรกๆมีการเติบโตทางเศรษฐกิจค่อน ข้างดีนะครับ
ค่ะ
แต่พอมาณปัจจุบันใน ฝั่งของกลุ่มสหภาพยุโรปกลุ่มอังกฤษ เริ่มมีการฉีดวัคซีนได้แพร่หลายแล้วก็ครอบคลุมในหลายเขตหลายพื้นที่ของประเทศนะครับ เราพบว่าการขยาย ตัวแล้วก็อัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการเติบโตในทิศทางที่ชะลอตัวลง ครับจากช่วงที่ผ่านมาแต่กลุ่ม
ค่ะ
ในฝั่งของอังกฤษแล้วก็ในฝั่งของกลุ่มสหภาพ ยุโรปมีสัญญาณของการฟื้นตัวของทางด้านเศรษฐกิจ ในทิศทางที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวครับ
ค่ะ
สัญญาณดังกล่าวทำให้ คนเนี่ยเริ่มหรือนัก ลงทุนนะครับเริ่มลดการถือครองดอลลาร์ สหรัฐลงแล้วก็ไปถือครองในส่วนของ ตัวสกุลเงินที่เป็นสกุลเงินดิจิตอลโทษครับเป็นตัวสกุลเงินปอนด์แล้วก็สกุลเงินยูโร
ค่ะ
รวมทั้งมีการแบ่งเงินบางส่วนเนี่ย ไปลงทุนในตัวสกุลเงินดิจิตอลเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ก็ เลยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กดดันให้ดอลลาร์มีแนวโน้มและมีสัญญาณปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนค่าลง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่จะมากำหนด ในส่วนของตัวทิศทาง ของดอลลาร์ แล้วก็ราคาทองคำในระยะถัดไปก็คือการเปิดเผยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนอาจจะต้องมาตาม ดูกันแล้วครับว่าเศรษฐกิจของทั้งสองกลุ่มเนี่ย
อืม
กลุ่มไหนจะมีอัตราการเติบโตหรือการฟื้นตัวขึ้นได้ดีกว่ากันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับวันนี้เลยครับจะมีการ เปิดเผยในส่วนของตัว GDP ประจำ quarter 1ในฝั่งเยอรมนีแล้วก็ดัชนีความ เชื่อมั่นทางเศรษฐกิจทางธุรกิจของเยอรมนีใน ช่วงบ่ายโมงกับบ่ายสามโมงนะครับเป็นตัวเลข ชุดแรกที่อาจจะต้องจับตาดูเพราะว่าเยอรมนี ครับเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในกลุ่มสหภาพยุโรป
ค่ะ
ถ้าเศรษฐกิจใน ฝั่งเยอรมนีฟื้นตัวหรือขยายตัวขึ้น ค่อนข้างดีน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อสกุลเงินยูโรนะ ครับก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นอกจากนี้ช่วง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับเป็นตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐก็จะเป็นดัชนี ราคาบ้าน จาก S&P Case and Seller ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board
ค่ะ
ยอดขายบ้าน ใหม่แล้วก็ดัชนีภาคการผลิตจากเฟด สาขาริชมอนด์นะครับก็เป็นตัวเลข
อืม
เศรษฐกิจในระยะสั้นสำหรับวันนี้แต่ว่าถ้าเป็นอาทิตย์นี้นะครับเราแนะนำว่าตัวที่เป็นไฮไลท์จริงๆสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือตัวเลข
ค่ะ
GDP ประจำ quarter 1ในวันพฤหัสก็ น่าจะสะท้อนให้เห็นถึง ภาวะเศรษฐกิจ โดยรวมในฝั่งสหรัฐใน quarter 1ที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่ง ก็คาดการณ์ว่าน่าจะ อยู่ในระดับประมาณ 6.4% ก็ถือว่าน่าจะสอดคล้องกับ การคาดการณ์ในช่วงประมาณการครั้งแรก ที่มีการประกาศตัวเลขออกมาครับ
ค่ะนะคะ ทีนี้กลยุทธ์การลงทุนล่ะคะนักลงทุนทองคำวันนี้ ทั้ง Gold Futures ด้วยจะยังไงต่อคะเชิญเลยค่ะ
YLG ยังมองว่าทองคำในระยะสั้นยังคงเป็น บวกนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะมีแรงขายระยะสั้น สลับกลับลงมาบ้างแต่ก็ยังไม่ได้ทำให้ โมเมนตัมหรือทิศทางในเชิงบวกเนี่ยเสียไป กลยุทธ์การลงทุนเรายังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงนะครับ
ค่ะ
ให้แนวรับระยะสั้นครับบริเวณ 1,870 ถึง 1,859 นะครับ คิดเป็นทองคำแท่ง 96.5 ราคา เงินบาทประมาณ 27,750 ถึง 27,600 บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
ให้ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้ามีแรงขาย ลงมาแรงๆครับหลุด 1859 หรือ 27,600 นะครับแต่ว่าถ้าแรงขายไม่มากราคายังทรงๆตัวหรือไต่ระดับได้ต่อ
ค่ะ
มีลุ้นจะได้เห็น 1,900 ถึง 1,906 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
จุดที่เป็นจุดสังเกต ว่าราคาจะขึ้นต่อไหมก็คือระดับสูงสุดของ เดือนพฤษภาคมบริเวณ 1,889 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ก็ขึ้น มาทดสอบระดับ ดังกล่าวเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อวานก็ขึ้นไป 1887 แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านได้หรือมีไฮใหม่ก็น่าจะได้เห็น 1,900 ถึง 1,906 คิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 28,300 บาทต่อบาททองคำก็เป็นเป้า หมายในการทำกำไรในระยะสั้นสำหรับช่วงนี้ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณแชมป์คะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี ครับ
ค่ะเราพูดคุยกับ